สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว อา ออนไลน์ทุกคนนะคะ วันนี้โอนะคะ จะมี ผลิตภัณฑ์มาแนะนำเกี่ยวกับช่วยในเรื่องผิว ขาวใส พวกเป็นฝ้ากระอะไรเงี้ย ตัวนี้เลย นี่นะคะ เป็น บี บี ไวท์ นะคะ ตอนนี้กำลังฮิตมาก แล้วก็ขายดีมากด้วยนะคะ ตอนนี้ของก็มีเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆ เผื่อเพื่อนคนไหนสนใจนะคะ อยากจะลองหรือว่าหาซื้อไม่ได้นะคะ ตอนนี้ของโอมีพร้อมส่งนะคะ ไม่ต้องรอ พรีออเดอร์ นะคะ เพราะว่า เอ่อ ถามว่ามีเยอะไหมก็ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าก็ขายได้เรื่อยๆ มีเพื่อนๆสั่งอยู่เรื่อยๆ เพราะตอนนี้ของอ่ะมันก็ ที่เขาเอาเข้ามามันก็หมดแล้วแหละ ทีนี้ต้องรออีกทีนึงก็คือสิ้นเดือนนะคะ ถึงจะมีของเข้ามาอีกทีนึง ก็อาจจะ วันที่ ยี่สิบ ตุลา แต่ก็อาจจะ เลทกว่านั้นนิดหน่อย อาจจะเป็นไปได้นะ แต่ว่าอยู่ราวๆปลายๆ ปลายๆเดือน เอ่อ ตัวนี้ จะกินนี่นะคะ มันจะเป็นอย่างนี้ เม็ดก็ จะว่ากินยากไหมไม่ยาก เม็ดก็ไม่ได้ใหญ่มากมายอะไรนะ แต่ว่าจะกินทีละ สองเม็ดนะคะ ก็คือเช้านะคะ ตอนตื่นมาตอนช่วงท้องว่าง สอง เม็ด แล้วก็ตอนกลางคืนก็คือก่อนนอนนะคะ ท้องว่างเหมือนกันนะคะ หลังอาหารสัก สามสิบ นาที หลังอาหารเย็นน่ะนะคะ ก็อีก สอง เม็ด เป็นเท่ากับวันหนึ่งเนี่ยจะ สี่ เม็ดนะคะ กล่องหนึ่ง จะมี สิบสอง แผง จะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เม็ดพอดี ก็จะกินได้ หนึ่ง เดือนพอดีหนึ่งนะคะ กล่องหนึ่ง ทีนี้ กล่องหนึ่งเนี่ยก็จะอยู่ที่ราคา หกร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ รวมค่าจัดส่งให้เรียบร้อยแล้ว นะคะ แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะลองว่าอุ๊ยกล่องหนึ่งตั้งหลายร้อยแน่ ไม่ไหวอะแพง แต่อยากลองทำยังไง โอมีแบ่งให้นะคะ ก็คือ สี่ แผง สี่สิบ เม็ด ทานได้ สิบ วัน พอดีเลยนะคะ ก็คือสมมติสำหรับเพื่อนที่ที่แบบอยากอยากลองนะคะ ในราคาก็ไม่แพงมากประหยัดนะคะ สองร้อยห้าสิบ บาท รวมส่ง อี เอ็ม เอส เลยนะคะ ก็ เผื่อเพื่อนๆจะสนใจอยากลองชิมดูนะคะว่าขาวใส ไหมช่วยลดริ้วรอยจริงไหม ฝ้ากระจางลงจริงไหม ลองเลยนะคะ บี บี ไวท์ ฮิตมากนะคะ ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้า หก โอค่ะ รับสายตลอดตลอดนะคะ โทรมาได้เลย สวัสดีค่ะ